สวัสดีจ้า Jae tui มาก็เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นำเสนอนะจ๊ะ นี่คืออะไรรู้เปล่าจ๊ะ เพื่อนๆ ลูกละมุดจ้า ดูสิ เจ๊ผ่าให้ดูครึ่งหนึ่งนะ นี่ยังดิบอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้ไปเดินป่ากับเพื่อนมาจ้ะ ดูสิ ลูกใหญ่มากเลยจ้า ละมุดนะจ๊ะ ไม่อยู่ไทย อยู่ออสเตรเลียเมืองแคนก็ได้กินละมุดนะจ๊ะ พืชผักผลไม้ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยจ้ะ วันนี้ได้มาลังเต็มๆเลยนะจ๊ะ ดูสิเพื่อนๆ เนื้อสวยมากเลยนะ เจ๊ว่าถ้าสุกคงจะหวานมากเลย ดูสิจ๊ะ นี่ใบละมุดนะ ดูลูกมันสิจ๊ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ เกือบเท่ากำปั้นเราเลยนะ กำปั้นเด็ก ดูสิ สวยมากเลยจ้ะ น่ากินมากเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้ะ